สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเฟิร์นเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมากับ รถที่ขายดีนะคะที่สุดในเพชรยนต์เลยนะคะ เป็นคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.6G นะคะ เป็นรถปี 2015 นะคะกับราคา 399,000 บาทนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มค่ะ มาเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าว่ารถคันนี้จะมีออปชันอะไรกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะจะได้โฉมปี 2014 นะคะ จะได้กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ทั้ง 3 ชั้นเลย ในส่วนของตรงกลางนะคะ จะมีโลโก้โดดเด่นเลย เป็นสัญลักษณ์ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้า จะได้ไฟคู่หน้าแบบ multi-reflector นะคะ รุ่นนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดียว สีเดิมกับตัวรถเลย ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงสีเลย ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ จะได้ล้อแม็กอลลอยล้อสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ ขนาด 16 นิ้ว ได้ยางมิชลินนะคะ ปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลย ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดมาให้กับตัวกระจกมองข้างนะคะ ฝาคลุมกระจกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ในส่วนของมือจับประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่งด้วยแถบโครเมียมนะคะ ทำให้ดูดีเลยนะคะ ดูหรูดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพรถสวยมากๆนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ ในส่วนของท้ายรถคันนี้นะคะ คันนี้ได้ไฟท้ายแบบ LED นะคะ มี ชื่อรุ่นนะคะ Corolla Altis เป็นตัวโครเมียมนะคะ ข้างล่างเป็นตัว 1.6G นะคะ ตัดด้วยแถบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และคันนี้ มีไฟเบรกให้ดวงที่ 3 นะคะ มาพร้อมตัวไล่ฝ้าให้เลยนะคะ และ คันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ เสริมความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่ด้วย ชมรอบคันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของในรถกันบ้างดีกว่าค่ะว่าคันนี้มีออปชันอะไรกันบ้าง ในส่วนของคันนี้นะคะจะเป็นรีโมทแบบนี้นะคะ ตัวแผงประตูนะคะจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ คุณลูกค้าคะ ได้ระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ มีระบบ central lock นะคะ มาตรวัดนะคะจะเป็นแบบดิจิตอลเรืองแสงนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง 100,000 นะคะ 70,000 กิโลนะคะ เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าคะ ถ้าเป็นที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ไมล์เยอะนะคะ เราจะขายไมล์เยอะไมล์น้อยเราก็ขายไมล์น้อยเนาะแต่ของเราจะรับประกันว่าเป็นไมล์แท้เดิมนะคะ ไมล์แท้เดิมเท่านั้นนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถ เปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีแอร์แบ็กให้นะคะ 1 คู่ 2 ใบทั้งคนขับและด้านข้างคนขับค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปชมในส่วนของคอนโซลด้านหน้าฝั่งนู้นกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของภายในรถนะคะจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจนะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็นสี two-tone นะคะ คอนโซลด้านบนเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ และในส่วนของชุดเครื่องเสียงนะคะ จะได้เป็นลายเฉพาะเลยนะคะ จะเป็นลาย Kevlar สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ และในส่วนของแอร์นะคะ จะได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ด้านล่างนะคะมีช่องเสียบไฟให้นะคะ 12 โวลต์นะคะ และคันนี้นะคะจะได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ คุณลูกค้าขาดูได้เลยนะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะคะ สภาพเบาะนะคะ คุณลูกค้าขาดู ใหม่มากนะคะ ไม่มีรอยยับไม่มีรอยขาดเลยนะคะ รถคันนี้มีสภาพใหม่ๆเลยนะคะ ภายในนะคะกลิ่นไอความใหม่ยังใหม่อยู่เลย เราไปชมนะคะในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็มีขนาดกว้างขวางเลยนะคะ กว้างขวางมากๆเลย เป็นซีดานที่นั่งสบายเลยนะคะ เหมาะกับครอบครัวที่ไม่เกิน 4 คนนะคะ นั่งได้อย่างสบายเลยด้านบนนะคะ มีพื้นที่เหนือหัวค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีพนักพิงหัวด้วยนะคะ มาให้สำหรับผู้โดยสารเลย เราไปชมในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ เราจะสามารถเปิดได้จากปุ่มด้านในนะคะ หรือเราจะกดที่ตัวรีโมทก็ได้นะคะ กดตรงนี้ค้างไว้เลย ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ มีพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับเจ้าอันติสนะ และคันนี้นะคะมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะ ยางมิชลินเลย เป็นยางเบิกใหม่นะคะ ยังไม่เคยผ่านการใช้งาน มาพร้อมชุดเครื่องมือและแม่แรงให้ครบเลยค่ะ ในส่วนของเพชรยนต์นะคะ เราจะรับประกันรถโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะคะ ดูได้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ จุดน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ทุกจุดเลย เดี๋ยวเรานะคะจะไปชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะคะ มีขนาด 1,600 ซีซีนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi แล้วนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ สะอาดแห้งสนิทเลยนะคะ คุณลูกค้าขาไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลย และเครื่องเงียบสนิทมากนะคะ และเราจะรับประกันรถโครงสร้างเดิม ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าขาดูเลยนะคะ จุดน็อตนะคะ ทุกจุดนะคะ จะต้องไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานนะคะ แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในรูปทรงปกติเลย เครื่องหมายมาตรฐานมอก.นะคะ แล้วก็ป้ายเตือนต่างๆนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลย รูกลมเมกอาร์ตนะคะคันหน้าอยู่ในรูปทรงปกติเลยนะคะรอยเมกสีนะคะที่มาจากโรงงานนะคะก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2015 คันนี้นะคะกรอบราคา 399,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะคะ คันนี้ตกผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับที่เพชรยนต์นะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ และลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะ เพียงคุณโทรมาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้เลย หากถูกใจนะคะ โทรมาจองได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์มีอันติสให้เลือกนะคะ เกือบ 40 คันเลยนะคะ ด้านหลังเลย ที่นี่นะคะจะเป็นโกดังรถนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีเลยนะคะ มีรถให้เลือกเกือบ 400 คันเลย สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ